เกิดอะไรขึ้นคนดูชมหนักแต่เรตติ้งกลับดิ่งลงเหว ถกกันสนั่น เข็มซ่อนปลายสุดเสียดาย เพราะเหตุนี้สนุกแค่ไหนก็ไม่มีทางได้เกิด ไม่รู้ว่าเพราะ อี พี เมื่อวานที่ออกอากาศในคืนวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ความแซ่บความนัวลดลงไปจาก อี พี วันก่อนหน้ามากไปหรือเปล่า เพราะเรตติ้งละครไม้เด็ดช่องเจ็ด อย่างเข็มซ่อนปลาย ผลงานผู้จัดคนสวย เจี๊ยบโสภิตนภา เรตติ้งลดไปจากตอนที่ผ่านมาซะอย่างนั้น โดยทำไปได้ที่ สามจุดเก้า แม้ว่าจะไม่มากมายอะไร แต่ก็ถือเป็นการหลุดจากเลขสี่ ที่อุตส่าห์พาตัวเองขยับขึ้นไปได้สำเร็จแบบน่าเสียดายอยู่นิดๆ เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าต้องเพิ่มดีกรีความแซ่บให้กระฉูดกว่านี้อีกสักหน่อย จะได้ดึงเรตติ้งกลับไปได้ ทำเอาแฟนละครซูดปากให้กับละครเรื่องเข็มซ่อนปลายกันทั่วหน้า เพราะโชว์ความดราม่าแบบสับทุก อี พี แถมกระแสในโซเชียลแบ่งทีมเชียร์ทีมเยายอดทีมเฉิดกันยกใหญ่ลุ้นให้กับแผนการแก้แค้นเอาคืนกันของสองนางเอก นุ่นวรนุชพิรมภักดี กับทิสาวริธิสาลิมธรรมมหิศร พาให้เรตติ้งแรงสนั่นจอทุกสัปดาห์ กระแสดีแบบนี้ทั้งคู่เห็นแล้วถึงกับยิ้มแก้มปริ โดยเฉพาะทิสาที่บอกว่าปลื้มใจสุดๆไปเลย ที่ผ่านมาละครแนวดราม่าที่ทิสาเคยรับ ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นผู้ถูกกระทำ แต่ความท้าทายของเรื่องนี้ ตัวละครเฉิดของทิสา เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างสู้คน ตรงไปตรงมา เชื่อมั่นในตัวเอง หัวร้าน ใครดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับ ไม่เคยคิดทำร้ายใครก่อน มีฉากเลิฟซีนที่ค่อนข้างชัด เรียกได้ว่าแซบก็เป็นบทที่ค่อนข้างต้องใช้พลังกับตัวละครเฉิดในเกือบทุกฉาก ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามละครเรื่องนี้มากๆนะคะ เห็นกระแสตอบรับแล้วก็หายเหนื่อย แต่ที่ปลื้มใจและดีใจมาก ก็คือได้ร่วมงานกับพี่นุ่นค่ะ พี่นุ่นน่ารัก ใจดีเป็นกันเองทั้งกับทิสาและทีมงานทุกคน เรียกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เราได้แสดงกับรุ่นพี่ที่แสดงเก่งขนาดนี้ คือมันไม่ใช่โอกาสง่ายๆ ที่จะได้มาร่วมงานกับพี่นุ่น ถามว่ากดดันไหมตอนที่รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับพี่นุ่น ก็ไม่กดดันมากค่ะ คิดแค่ว่าจะต้องตั้งใจแสดงในส่วนของเราให้ดีที่สุด เพื่อให้ทั้งพี่นุ่นและนักแสดงทุกคนที่เราต้องร่วมงานด้วย สามารถทำงานกับเราได้อย่างราบรื่นที่สุด ถ่ายทอดบทบาทออกมาให้แฟนๆได้ชมกันได้ดีที่สุด ยังไงฝากติดตามชมกันเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าเรื่องราวจะสนุกน่าลุ้นมากขึ้น ไม่อยากให้พลาดค่ะ